Komm, komm zu mir. Komm. Sitz. Ja. กินเข้าไป กินเข้าไป กินแล้วก็เรียน อ่ะ มาอีกไหม มา Komm noch. Komm noch, Kim. Lizzie, komm. Lizzie, komm mal hier. Sitz. Ja. เก่งมากๆนะจ๊ะ วันนี้จะมาเรียนภาษาไทยดีกว่ามา ดิซี่ komm Komm zu mir. Komm. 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 Komm zu mir. Komm. อ่ะยังไม่ได้บอกนั่งเลย มา ดิซี่คิมนั่งลงย่าซึปปะ เจ้า มาเร็วอ่ะนั่งลงนั่งนั่ง ย่าเจ้า นั่ง ย่า อ่ะไปตา วันนี้มีกิฟปักผมด้วยใช่ไหม มันมีกิฟปักผมใช่ไหมวันนี้ มีกิฟด้วยมีกิฟด้วย ไหนดูสิอ่ะสวัสดี FC ก่อนเร็ว สวัสดี FC แล้ว สวัสดี FC ก่อน เอามาเรียนต่อเรียนต่อ ขนมอยู่ไหนนะขนมอยู่ไหนนะ เรียนต่อเรียนต่อ Come. Come zu mir. Kim. Lizzie. Come. Lizzie, come. Come. Come here. Kim. Come here. เร็วเร็วลิซี่ อ่ะนั่งลง อย่า อ่ะกิน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะชอบกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดี